สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เปิดเวทีถอดบทเรียนความสำเร็จ ชุมชนล้อมรักชูโมเดลอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง เป็นต้นแบบแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน นายสุรเชษฐ์สถิตนิรามัย รองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพคนที่สองและประธานกรรมการบริหารแผนคณะที่หนึ่งกล่าวว่า ปัญหาสถานการณ์ยาเสพติดของไทยมีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จากงานวิจัยประมาณการผู้ใช้สารเสพติดในไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพบคนไทยใช้สารเสพติด หนึ่งจุดเก้า ล้านคน ยาบ้า หนึ่งจุดห้า ล้านคน และกัญชา หนึ่งจุดห้า ล้านคน มีรากฐานมาจากปัญหาทางสังคม ความเหลื่อมล้ำและปัญหาปากท้อง ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยน สร้างทีมร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ไม่ให้เกิดผู้เสพรายใหม่ นำไปสู่ครอบครัวและสังคมที่ปลอดภัย สสส.จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายชูโมเดลแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ขยายผลขับเคลื่อนการสร้างชุมชนเข้มแข็ง ภายใต้โครงการชุมชนล้อมรัก โดยมีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ เป็นกลไกหลักดำเนินงานที่จะช่วยสร้างศักยภาพให้กับชุมชน สามารถคัดกรองผู้มีความเสี่ยงและติดตามดูแลผู้ป่วยที่ผ่านการบำบัดแล้ว ซึ่งเวทีในครั้งนี้มีการถอดบทเรียนความสำเร็จของอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนำร่องในสองหมู่บ้านที่มีผู้ใช้ยาเสพติด โดยมีการดำเนินงานสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง คัดกรองเชิงรุกด้วยการตรวจปัสสาวะประชาชนทุกคนในพื้นที่นำร่อง สอง ใช้กลไกชุมชนสอดส่องและแจ้งเบาะแสเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปคัดกรองถึงบ้าน สาม ทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างที่ว่าการอำเภอสาธารณสุขตำบลและภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน สี่ ออกแบบการบำบัดผู้ใช้ยาเสพติดภายใต้กรอบเวลา สิบหก สัปดาห์ ผลลัพธ์หมู่บ้านนำร่องในจังหวัดลำปาง ยี่สิบแปด คน ผ่านการบำบัดและตรวจไม่พบสารเสพติดค่ะ